ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง ฮันฟู Channel กันนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map The Maze Runner นะครับ มันเคยเป็น เอ่อเขาเอาหนังมาทำเป็นเกมนะครับ ก็คือก๊อปมาแหละครับ ทุกคนไปเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเขาให้เราทำอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เอาตรงๆเลยไหมผมไม่เคยดูนะครับ ผมรู้สึก เอ่อ เห็นคร่าวๆนะครับ ว่าเราจะอยู่ตรงกลาง ข้างๆก็จะเป็นเขาวงกตนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ถึงกลางคืนมันจะมีสัตว์ประหลาดมาในเขาวงกตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเป็นเช่นนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราต้องหาทางออกจากเขาวงกตอันนี้ให้ได้นะครับ ก็คือว่ามันจะเปิดนะครับ ทุกตอนเช้าแล้วก็ปิดตอนมืดนะครับ ซึ่งตอนมืดมันจะมีเหมือนสัตว์ประหลาดอยู่ในเขาวงกตนะครับ ดูเวลาเหรอว่าตอนนี้เท่าไหร่ละ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันสี่ก็แสดงว่ามันจะห้าแล้ว นี่ทำอะไรกันอะเข้าไปดิ เปิดไฟ เปิดไฟไง โอเค ไฟมาละ ไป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 ทำไมอะโอ้ อันนี้เป็น อันนี้มันปิดอยู่นะครับ โอเคเพื่อน เพื่อนมีประสบการณ์ เพื่อนก็นำให้หน่อยดิ แล้วหอกผมไปไหนอะเพื่อน อ๋อเช้าแล้วครับ นี่ประตูเปิดแล้วเห็นปะทุกคน แล้วถ้าไง เราไปละ จังหวะนี้นะครับ เราทำการสำรวจก่อนนะครับ การเล่นเขาวงกตที่ง่ายนะครับ เราก็แค่ต้องเลาะไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอทางไปเอง อันนี้ผมเลาะมาทางซ้ายนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าทางซ้ายนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคมันต้องเลาะซ้ายนะ ผมจะเลาะออกทางซ้ายซูมได้ปะโอ้ซูมไม่ได้ด้วยทุกคน นี่เรามาเดี่ยวเลย ตุยก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะไม่มีอาวุธนะครับ มันน่าจะบั๊ก ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยรีใหม่นะครับ เอาอาวุธมา อันนี้ผมไปทางซ้ายอย่างเดียวนะครับ หวังว่าจะเจอทางออก คือเราต้องทำยังไงอะครับ นี่ได้ผมกลับผมก็กลับไม่ได้ละ เพราะผมหลงทาง เฮ้ย เอากูกลับมาที่เดิม เย่ นี่เจ็ดโมงนะครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมง เดี๋ยวผมรีตัวกันดีกว่า เพราะว่าหอกผมหายไปไหนไม่รู้อะโอเค หวังว่าหอกผมจะกลับมานะ ถึงมันจะไม่ช่วยอะไรหรือเปล่า นี่พอหอกผมมาแล้ว ไป ผมจะออกมาสำรวจนะครับ โลกกว้าง โลกใบใหญ่นะครับ ว่ามีอะไร เมื่อกี้เราใช้เทคนิควน วนอะไรวะ วนซ้ายนะครับ แล้วก็วนซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เราต้องไปทางไหนสักทางนะครับ แต่เมื่อกี้เราก็แบบดีเหมือนกันนะ เจอทางกลับเฉยเลย มันไม่น่าเจอนะจริงๆอ่ะ มันก็คือมันน่าจะหลงนะครับ หลงแล้วก็ไปเจอทางกลับพอดี หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่มีทางออกจากที่นี่นะครับ เราอาจจะโดนขังอยู่ก็ได้ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ในเขาวงกต แต่ว่า เออ แต่ถ้า เอ้ย เฮ้ยกล้องกล้องเปิดเลย ว้าวสุดยอดนะครับถือว่าอู้นี่ทุกคนผมได้หอกมานะครับผมจะใช้เป็นหอกทองเลยนะครับ เป็นมาไม่เสียเปล่าจริง นะครับแต่ว่าขากลับนี้จะกลับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ทำไมเจอแต่ทางต้านแล้วทางกลับอยู่ไหนเฮ้ยกี่โมงแล้ว ทุกคนผมจะกลับทันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ทุกคน แบบนี้มันแบบเล่นยังไงอะ นี่ผมก็เดินนานๆแล้วนะ เดินวนนะครับ หาอะไรสักอย่าง อืมเฮ้ยทางนี้เป็น ขอบแล้วนะครับแสดงว่าเราใกล้แล้ว ใกล้แล้วล่ะใกล้ถึงบ้านแล้วเย้ถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเราดีกว่าว่าเพื่อนเราทำอะไรกันอยู่นะครับ มันต้องมีเป้าหมายครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เอ้ยกล่องอะไรวะ เปิดก่อน โอ้ มันผมมีกุญแจสามอันทุกคน อันนี้ผมใช้ไปละสองเหลืออีกหนึ่งนะครับ เพื่อนทำอะไรอะ จะสู้เหรอ นี่นะครับเป็นการ ต่อสู้นะครับเอ้ยทำไมนี่ครับฝีมือการต่อสู้ของผมไม่เป็นสองรองใครแน่แน่นอน ทำไมกู ตีไม่โดน เอ้า มันยากเย็นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเพื่อนเราไปตรงไหนกัน หรือว่าประตูมันมาเฉพาะตอนกลางคืนนะทุกคนมีความเป็นไปได้นะอันนี้เขาเล่นอะไรกันนะครับผมเล่นด้วย นี่ สิบ สิบการกระโดดของผมนั้นไม่เป็นสองรองใครนะครับผมบอกไว้ให้ ว่าผมมีความสามารถในการกระโดดอย่างสูงนะครับทุกคน นี่เห็นปะ อ้าวงง งงมันก็ อืมเป็นไงเฮ้ยเอาจริงวะ แล้วไง เฮ้ยเราไปสูงอยู่นะทุกคน แล้วไงต่อ แล้วผมได้อะไรจากการกระโดดนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดกันนะครับ ถ้าเราไปทางนี้นะครับ โอ้โหจะบอกนะต้องกระโดดอันเนี้ยนี่แทมโบลีนปะไม่ใช่เนี่ยกระโดดแบบทีละแท่งไปนะครับ เฮ้ยหรือว่าถ้าเรากระโดดขึ้นไปข้างบนสูงได้นะครับ เราจะได้ไปเดินบนขอบไง มีความไปได้สูงนะครับ เฮ้ย กูเก่งจังวะตรงเนี้ย โอ้โหแม่งยากจังวะตรงเนี้ย จะดูก่อนนะครับถ้ากระโดดไปแล้วไปไหนต่อถ้ากระโดดตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บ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 แล้วก็โดดขึ้นตรงนี้นะครับ เชิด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 แล้วไงต่อครับ เฮ้ยนี่มันทางอะไร เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ขึ้นตรงนี้แล้ว มาตรงนี้นะครับ แล้วไงแล้วฉันได้อะไรจากการกระโดดนะครับที่เสียเวลาพันนี้ นี่ไงเจอแล้วไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปกันเถอะ อย่า มาแล้วเอาไงดี ไปเลย นี่ครับ ออกสำรวจแบบจริงจังนะครับ เราหนวดขาวอยู่ข้างหน้าเรา ไปเร็วไปเร็วเพื่อน เดินตามกันมาแบบติดๆเลยนะ อย่าให้หลงนะครับ มันไม่ควร มันไม่ควร นี่คืออะไรอะครับ monster เพื่อนตามมา เสียงการย่างก้าวที่รุนแรงนะครับ เพื่อนมึงเดินไปแบบไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันถูกไปทางไหนนะครับ เราก็เดินตามไปทรงเดชนะครับ เพื่อนว่าไง ไม่ต้องกลัวนะ เราเยอะกว่าไปกลัวดิวะ ตุมจิ้มมันแต่มันก็ตุยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วย เราไปด้วยกันนะครับ เพื่อนทางไหนอะเลิกกันดิ เอ้ย เพื่อน คนเต็มไปหมด เฮ้ย ลุมแม่งเลย นี่มันแค่ตัวเดียวมันสู้เราไม่ได้หรอก เรามันมาเป็นฝูง อืม เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเพื่อน มันคืออะไร ไปเร็ว ไปเร็ว ตามมา มันถืออะไรวะ สิ่งแดงๆอะ อาจจะเป็นกุญแจนะครับ สำหรับเปิดประตู อุ้ย เฮ้ย มีคนอยู่ฝั่งนู้นด้วยทุกคน ผมเห็น เมื่อกี้นี้ผมแฮกแมปนะครับ เอ้ย มันไปทางไหนมัน มันไปไหนอะ มันมีจุดหมายปลายทางปะเนี่ย เดี๋ยวก็ถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ ดูจากทรงแล้ว มันมั่วชัดๆ เนี่ย มันมั่วมากเลยอะ โอ้เงานะครับ น่าค่อนข้างน่ากลัว เฮ้ย กูตกใจ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก พี่เยอะ พี่เยอะกว่านะครับ น้องชาย สู้มัน เดี๋ยวมันตุยละ นี่ เอามาแล้ว Monster Call นะครับ เอาไว้สำหรับเป็นโค้ดเหรอ โค้ดออก เฮ้ย ตามพี่มาน้องชาย พี่เห็น เพื่อนว่าไง พี่เห็นจุด mark นะ นี่หรือคือทางออก ตามพี่มา พี่จะพาไปนะครับ ทางที่ดีคือทางออกนะครับ เอาเมื่อกี้มันชี้ไปทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ ตามมาน้องสาว เฮ้ย กูตกใจ กูไปแล้ว จังหวะนี้ เพื่อน โชคดีมีชัยนะครับ ถือไฟกันไป เฮ้ย จะถึงแล้ว เราจะถึงแล้วทุกคน เอา กูทางตัน เพื่อนอยู่ไหน ตามมา เออ เออ รอดมาด้วย ดีมาก ตามมาแบบติดๆนะครับ ตามมาแบบติดๆ คนก็ เออ เป็นตัวเล็กด้วยให้ตายเถอะ นะครับ เฮ้ย ผมว่าผมใกล้แล้วล่ะ จังหวะเนี้ย ใกล้จะถึงละ ถึงทางตัน มันตันเพื่อน โชคดี โชค ทางตัน ทางไหนวะเนี่ย เช้าแล้ว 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 เออเฮ้อ มันกลับมาที่เดิม ไม่ ไม่เป็นไรมั้ง เฮ้ย หรือว่ามันชี้ให้กลับมาที่เดิมนะ นะครับ ผมกลับมาที่เดิมเป็นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เราจะเอาไอ้นี่นะครับ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ ออกไปนะครับ สวัสดีครับพี่ พี่ต้องการ เอ่อ อะไรอะ มันคืออะไรอะ โอเค แล้วไงต่อ อ๋อฮะ ในกระเป๋าเรามีอะไร คืออะไร กูเดินมาทั้งหมด เพื่ออะไรนะครับ จบไปแล้วครับทุกคนสำหรับเกม Roblox Map The Maze Runner นะครับ ซึ่งจุดประสงค์แบบนี้คือการออกจากเขาวงกตให้ได้นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ว่าหนังมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับที่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบาย